ปรากฏการณ์เห็นแสงเป็นเสียงนะครับภาวะนี้เราเรียกว่า synesthesia นะครับไม่ใช่โรคนะครับเป็นภาวะนิยามของมันก็คือว่าเรารับประสาทสัมผัสมาอันนึงประสาทสัมผัสคือ5อันเนาะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสพอสมองเราแปลความไปเป็นอีกประสาทสัมผัสหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาเราได้ยินเสียงสมองแปลความเป็นเห็นแสงสีฟ้าหรือได้ยินเสียงสมองแปลความให้เรารับรสเปรี้ยวขึ้นมานะครับภาวะเนี้ยพบได้บ่อยในคนที่มีความ creativity สูงๆหรือความคิดสร้างสรรค์เยอะๆนะครับกระบวนการเกิดเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับในคนไข้ถ้าเป็นจิตเวชก็จะมีคนไข้ที่พบได้บ่อยก็คือคนไข้ออทิสติกคนไข้สมาธิสั้นซึมเศร้าวิตกกังวลนะจะมีภาวะนี้ร่วมด้วยได้แล้วก็พบได้บ่อยในคนที่ใช้สารเสพติดประเภทหลอนประสาทพวก LSD MDMA เคตามีน DMT ไซโลไซบินเนี่ยนะฮะ ก็ตัวสารพวกนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทในสมองแบบชั่วคราวก็ทำให้เกิดอาการ synesthesia ได้นะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับเป็นภาวะที่พบได้พอสมควรในคนทั่วไปนะครับ